คือสุพรรณเนี่ยเป็นเมืองศิลปะทางการร้องจริงๆนะครับ หมายว่าจังหวัดอื่นก็มีแต่ว่าสุพรรณบังเอิญว่าเขาอาจจะมีส่งออกนักร้องลูกทุ่งไปเยอะมันก็เลยติดหู คนจำนวนมากทั้งประเทศ นะสุรพลก็ เก่งก้านแก้วสุพรรณก็สุพรรณสอนเพชรสอนสุพรรณแล้วก็เมืองมนสมบัติเจริญ ใครล่ะประกายเพชรสรหงส์ อีกหลายคนดำแดนสุพรรณอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็ไปจากสุพรรณเพราะฉะนั้นมันก็เลยติดหูคนว่าคนสุพรรณนี่เป็นเมืองเพลง แล้วก็ในถิ่นนั้นมันก็มีนักร้องเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงเยอะเพลงลูกทุ่งเพลงเพลงพื้นบ้านเยอะนะ ทีนี้ ไอ้การที่ว่าจะทำอย่างไรให้เพลงอีแซวหรือเพลงฉ่อยที่ร้องในแถบสุพรรณหรืออ่างทองหรืออะไรเนี่ย มันมีชื่อเสียงต่อไปได้นะผมนึกถึงว่าโอ้ หนึ่งเครื่องดนตรีก็มีส่วนนะ การเอาดนตรีเข้าไปใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยอย่าง ลูกทุ่งเนี่ยเขาเอาดนตรีเสริมเข้าไปใช่ไหมมันทำให้ดูน่าฟังมากขึ้น หรือว่า มันอาจจะมีใครก็ได้ที่คิด จังหวะที่ แปลกขึ้นไปอีกนิดนึงมาสลับกันแล้วก็ใช้ดนตรีที่มันไพเราะหรือว่าคลึกครื้น มันมีทั้งเครื่องสายและทั้งเครื่องเป่าใช่ไหมฮะ ทำยังไงไม่รู้แต่ว่าต้องมีนักดนตรีประเภทนี้เข้ามา คิดอีกต่อหนึ่ง ผมนึกถึงเพลงโคราช เพลงโคราชเนี่ยเราเอ๊ะเราฟังหน้าเวทีเฉยๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่สนุกใช่ไหม คำกลอนก็ดีมากเขาเล่นสัมผัสอักษร แต่เมื่อนักร้อง ชื่ออะไรล่ะที่โคราชเนี่ย ผู้หญิงอะนะ เอามาเข้ามาปรับใส่เครื่องดนตรีเข้าไปแล้วก็มาร้องคู่กันกับผู้ชายโอ้มันน่าฟังมากสนุกมาก นะก็แสดงว่ามันมีทางและมีโอกาสที่จะ พัฒนาต่อไปได้อีก มันขึ้นกับจังหวะว่าวันนั้นจะมีใครที่เป็นศิลปิน ที่สามารถทำแบบนี้ขึ้นมาได้นะ อาจจะใส่ ใส่เสียงแปลกๆหรือใส่อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่มันมันเหมือนการปรุงเครื่องครัวอาหารให้คนกิน มันอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่ที่ต้องไม่ทิ้งนะเพลงอีแซวเนี่ยส่วนใหญ่ชอบเล่นสัมผัสอักษร แล้วก็ลีลาโวหารเนี่ย มันน่าฟัง ก็ทำยังไงจะไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาอีก ก็ต้องไม่ทิ้งหลักเกณฑ์ประเภทนี้นะฮะ